สวัสดีครับเพื่อนๆ เช้าวันเสาร์แบบนี้นะครับ อากาศค่อนข้างสบายเลย เพราะว่าเมื่อคืนกทมฝนกระหน่ำนะครับ โอ้โห ศุกร์สิ้นเดือนนะครับ ฝนตกรถติดมาครบนะครับ วันนี้อ๋อเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้ก็เพื่อนๆ บางคนก็อาจจะเล่นตัวเกม God of War ให้จบนะครับเสาร์อาทิตย์นี้ แต่อย่าลืมนะครับว่ามันมีตัวกิจกรรมตัวหนึ่งที่ทาง playstation Thailand เขาจัดขึ้นมากับตัวเกม God of War ตัวนี้กับการลุ้นรางวัลนะครับ ตัวรางวัลสูงสุดเลยก็จะเป็นตัวชุดสะสม Collector นะครับ God of War Ragnarok ไม่ต้องไปถามมูลค่านะครับ เพราะว่าราคา resale นั้นมันเกินราคาป้ายไปแล้วนะครับ กิจกรรมก็ง่ายๆนะครับ ก็เพื่อนเพียงแค่เพื่อนๆ add playstation Thailand เป็น friend ในตัวแอป Line นะครับ แล้วก็มีตัว Account ตัว PlayStation Network ไว้ด้วยนะครับ คิดว่าไม่น่ายากสำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาวกของทาง PlayStation นะครับ แล้วก็ทำการตามล่าตัว QR Code เนี่ยตามเงื่อนไขที่ทาง playstation Thailand เขาบอกไว้นะครับ ว่าไปสแกนที่จุดๆไหนบ้างนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นทางอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่มันก็จะมี QR code บางตัวนะครับแบบนี้ครับ ผมสแกน ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ตามที่เขาบอกไว้ ก็จะได้ตัวสแตมป์นะครับ ตัวโลโก้สัญลักษณ์ของตัวเกม God of War เนี่ยมาสะสมให้ครบ 9 ตัวนะครับ แต่เพื่อนๆไม่ต้องไปหาตัว QR code บนกล่อง PlayStation God of War Ragnarok นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวแผ่นเกม God of War นะครับ มันไม่มีนะครับ เพราะว่าตัว QR code บางตัวเนี่ยมันก็ค่อนข้างลำบากกับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมครับ เพราะว่าจะต้องไปที่ร้านตัวแทนจำหน่าย ที่ทาง โซนี่เขาแต่งตั้งขึ้นมาใช่ไหมครับ ก็อย่างเช่นอันนี้เลยนะครับ ผมก็เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ก็ไปที่สยามนะครับ ร้าน NAS นะครับที่สาขาสยาม ก็ทำการเอาตัว QR code ตัวนี้มาฝากเพื่อนๆ คนที่ไม่สะดวกในการเดินทางหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณร้าน NAS ที่สาขาสยามไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็น จุดที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสุขุมวิทนะครับ แต่อันเนี้ย ผมมาสแกนที่สาขา NAS นะครับ ครบแล้วนะครับ แค่ออกนอกสถานที่จุดเดียวเองนะครับ ได้ครบ 9 ดวงแล้วนะครับ ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วแหละตามจริงนะครับ แต่ว่าก็อยากจะไป ดูสถานที่ที่ QR code ที่รถไฟฟ้าใต้ดินสุขุมวิทกันหน่อยนะครับ ว่ามันจะแบบหรูหราอลังการขนาดไหนนะครับ กับตัวเกมนี้นะครับ ตามจริง QR code เนี่ยเป็นเรื่องรองไปเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยผมก็เดินเท้ามานะครับ มาที่ รถไฟฟ้าใต้ดินที่สาขา ที่สถานีสุขุมวิทนะครับ อันนี้เลยโอ้โหจัดเต็มนะครับ ค่า PR เนี่ยก็คงหลักหมื่นเลยนะครับ เดี๋ยวอยู่ไม่รู้กี่เดือนนะครับเนี่ยเอาสิ้นเดือนนี้แหละนะครับก็คงปลดโอ้โห คนนับหมื่นต้องผ่านต่อวันต่อวันวันทำงานนะครับ จะต้องเห็นตัวเกม God of War นะครับ อันนี้ก็จะเป็น QR code นะครับ จุดที่ 3 นะครับเพื่อนๆก็สแกนกันได้เลยนะครับ แล้วก็ รถไฟฟ้าใต้ดินของสุขุมวิทเนี่ยเขาจะมี QR code อยู่ 2 จุดนะครับ ก็คือจุดที่ 2 กับจุดที่ 3 นะครับ ก็เอามาฝากเพื่อนๆกันนะครับ กับคนที่ไม่สะดวกในการเดินทางนะครับ เห็นแล้วโอ้โหภูมิใจนะครับ รู้สึกแบบ เกมที่เราชื่นชอบนะครับ มีตัวโฆษณาแบบจัดเต็ม 2 ข้างทางแบบนี้นะครับ และเกือบลืมบอกเพื่อนๆไปนะครับ เมื่อสะสมตัวสแตมป์เนี่ยครบ 9 ดวงเนี่ยไม่ใช่ว่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเพื่อนๆจะต้องเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับตัวเกมนี้ด้วยนะครับ ว่ารู้สึกยังไงนะครับ ซึ่งผมมองตัวคำถามเขาแล้วนะครับ มันไม่ได้เป็นคำถามอะไรที่ยากเลย เพียงแค่แนวเชิงแบบเหมือนกับแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการได้เล่นตัวเกมนี้ หรือว่าไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับ อาจจะไปเสพตัวเนื้อเรื่องมาจากช่องแคสเกมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะไทยจะเทศนะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมสนุกได้ ไม่จำเป็นต้องมีเครื่อง Play 5 เลย หรือว่ามีตัวเกมนะครับ ก็สามารถร่วมสนุกกันได้นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเปิดกว้างเลยทีเดียวนะครับ ตรงส่วนนี้ก็ยังไงเพื่อนๆอย่าลืมมัวเล่นตัวเกม God of War กันเพลินนะครับ ก็เข้าไปร่วมสนุกกิจกรรมตัวนี้กันได้ เพราะว่าเหลืออีกแค่ 4 วันแล้วนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมตัวคลิปนี้มาจนถึงท้ายนี้นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ
We
ครับสวัสดีครับ
will make our own destiny.
playstation。